ส่วนการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อาจจะชนวนนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ค่ะ โดยล่าสุดนะคะนายเทพไทเสนพงษ์แถลงกรณีร้องกกต.ค่ะ ให้ยุบพรรคพลังประชารัฐค่ะ เนื่องจากมีการอ้างว่ามีกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแถลงเข้าข่ายใส่ร้ายเพื่อหวังผลคะแนนเลือกตั้งด้วยค่ะ นายเทพไทเสนพงษ์แถลงกรณียื่นคำร้องยุบพรรคพลังประชารัฐต่อกกต.นะคะว่าเพื่อให้พิจารณาดำเนินการกับสมาชิกพรรคพลังประชารัฐจากกรณีการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 นครศรีธรรมราชและมีสมาชิกพรรคพลังประชารัฐกลุ่มหนึ่งค่ะนำโดยนายสายันยุติธรรมสสนครศรีธรรมราชและนายนิพันธ์สิริธรสสตรังในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐร่วมแถลงข่าวกล่าวหาว่าการเลือกตั้งเขต 3 นครศรีธรรมราชนั้นไม่ใช่การเลือกตั้งซ่อมเพราะว่าสสคนเดิมถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากทุจริตการเลือกตั้งด้วยนะคะ
ครับนอกจากนี้ยังมีการแถลงเปิดตัวนายอาณาสิทธิ์ศรีสุวรรณเป็นผู้สมัครสส เขต 3 นครศรีธรรมราชในขณะนั้น ซึ่งการแถลงข่าวมีสมาชิกพรรคพลังประชารัฐหลายคนร่วมอยู่ด้วยครับรวมทั้งนายสายัน และนายนิพันธ์และก็เป็นการแถลงข่าวที่เป็นเท็จมีผลต่อคะแนนนิยมของพรรคประชาธิปัตย์ และถือว่านายนิพันธ์ซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคก็รับรู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ทำการท้วงติงหรือว่าทัดทานตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 22 กำหนดไปว่า หากกรรมการบริหารพรรครับรู้การกระทำแล้วไม่ทัดทาน ก็ถือว่ากรรมการบริหารพรรครู้เห็นเป็นใจในการกระทำผิดซึ่งมีโทษถึงขั้นยุบพรรคนะครับ
ได้ยื่นหนังสือต่อ คณะกรรมการเลือกตั้ง ไปนะครับ เมื่อวาน ฉบับนี้นะครับ ลงรับเรียบร้อยแล้ว ยื่นเมื่อวานวันที่ 12 มีนาคม เวลา 10:20 น.เลขที่รับ 2909 เพื่อให้ กกต.ได้สืบสวนสอบสวน เรื่องนี้เป็นความจงใจอย่างชัดเจนเพราะการแถลงข่าวต้องมีการเตรียมการเตรียมตัวเตรียมข้อมูลมาแถลงข่าว ไม่ใช่การปราศัยหาเสียง ที่ในลักษณะกลอนพาไป
คุณเทพไทนะคะยังต้องการให้ทางกกต.ค่ะพิจารณาดำเนินการต่อผู้กระทำความผิดคือนายสายันนายนิพันธ์และนายอาณาสิทธิ์นะคะที่ร่วมกันใส่ร้ายพรรคการเมืองอื่นและขอให้ทางกกต.ค่ะพิจารณาการกระทำความผิดของสมาชิกและกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐว่าเข้าข่ายความผิดถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่นะคะซึ่งเรื่องนี้ไม่น่าจะใช้เวลานานค่ะเพราะว่าทุกอย่างนั้นมีความชัดเจนอยู่แล้วด้วยนะคะ